สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ ทั้งสองห้อง วันนี้นะคะเรากลับมาเรียนออนไลน์กันเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ งานของนักเรียนที่จะต้องส่งครูก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้น ในช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังค่อนข้างรุนแรง ขอให้นักเรียนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ป้องกันระมัดระวังตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะ ปิดแมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน และล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันภัยจากโรคโควิดนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนชั้นป ห้า นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถาม เทคนิคการตั้งคำถามและตอบคำถามจะอยู่ในคลิปในรายละเอียดนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยฟังคลิปให้เข้าใจว่าเราจะตั้งคำถามอย่างไรนะ จึงจะน่าสนใจ และคำถามอย่างไรเราจะตอบแบบไหนนะคะ ในท้ายคลิปครูจะมีใบงานให้นักเรียนตั้งคำถามจากเนื้อเรื่องที่อ่านนะคะจำนวน สิบ ข้อคำถามนั้นจะต้องขึ้นต้นด้วย ใครอะไรในแต่ละข้อนะคะ ที่ไหนเพราะเหตุใดอย่างไรนะคะ และตอบคำถามด้วย ในการเรียนออนไลน์นี้ นักเรียนจะได้คะแนนตามตัวชี้วัดค่อนข้างมากสำหรับครั้งนี้นะคะ เพราะว่านักเรียนต้องอ่านเนื้อเรื่องด้วย แล้วก็ต้องตั้งคำถามตอบคำถามด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำถามและคำตอบนะคะ ลงในสมุดเล่มสีชมพูที่แจกให้ ไม่ต้องลอกเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องนั้นให้นักเรียนอ่านแล้วอัดคลิป อ่านออกเสียงอัดคลิปนะคะ ส่งมาที่เฟซแล้วครูจะเช็คคะแนนให้สองส่วน คือส่วนของการอ่านออกเสียงอัดคลิป และส่วนของการตั้งคำถามและตอบคำถาม เพราะนั้นดูคลิปให้เข้าใจนะคะ ก็วันนี้ให้นักเรียนตั้งใจเรียนในเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะ สวัสดีค่ะ
การตั้งคำถามและการตอบคำถาม น้องๆเคยสังเกตกันบ้างไหมครับว่าในชีวิตประจำวันของน้องๆนั้น มีการตั้งคำถาม ตอบคำถาม อยู่ตลอดเวลา แล้วน้องๆล่ะครับ มีการตั้งคำถามและการตอบคำถามได้ถูกต้องหรือเปล่า ในวันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับการตั้งคำถาม และการตอบคำถามที่ถูกต้องกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ วันนี้เป็นวันที่คุณลุงของปุ๊กกลับมาจากต่างประเทศ ปุ๊กและพ่อจึงเดินทางไปรับคุณลุงที่สนามบิน ปุ๊กช่วยมองหาลุงด้วยนะลูก
ได้ค่ะพ่อ
ปุ๊กจะไปกินข้าวก่อนไหมลูก
ปุ๊กอยากอ่านหนังสือรอคุณลุงตรงนี้มากกว่าค่ะ
ปุ๊กตอบพ่อไม่ตรงคำถามนะลูก
ไม่ตรงคำถามยังไงเหรอคะพ่อ
ก็พ่อถามว่าจะไปกินข้าวก่อนไหมลูก ปุ๊กก็ต้องตอบว่ากินหรือไม่กินยังไงล่ะจ๊ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าลูก ระหว่างรอลุง เดี๋ยวพ่อจะอธิบายการตั้งคำถามและการตอบคำถามที่ถูกต้องให้ฟังก็แล้วกัน ลูกจะได้ไม่เอาไปใช้อย่างผิดๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูการตั้งคำถามก่อนดีกว่า ซึ่งการตั้งคำถามนั้นเป็นการพูดหรือการเขียนสิ่งที่ต้องการรู้หรือสิ่งที่สงสัย ซึ่งสามารถตั้งคำถามได้จากการอ่าน การฟัง การดูจ้ะ
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีการตั้งคำถามที่ถูกต้องไหมคะ
มีสิจ๊ะ วิธีการตั้งคำถามที่ถูกต้องก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะต้องกำหนดสิ่งที่ต้องการรู้ หรือสิ่งที่สงสัย ต่อมาเราควรที่จะพูดหรือเขียนคำถามเช่น ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม เป็นต้น ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่วกวน ซับซ้อน เพื่อให้คำถามมีความชัดเจน และสุดท้ายไม่ควรถามหลายเรื่องหรือหลายประเด็น เพราะจะทำให้ผู้ตอบลืมคำถาม หรือตอบยาวเกินไป หรือไม่ต้องการตอบจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นพ่อช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่น ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิง ส่วนมากมีสีแดง อาจเป็นสีแดงเข้ม สีแดงสด หรือมีหลายสี เช่น สีแดงเหลือบเขียว ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เป็นพืชชนิดหนึ่ง มักขึ้นในทุ่งโล่ง ที่เป็นดินทรายแห้งแล้ง มีอาหารน้อย พืชชนิดนี้จึงหาทางเพิ่มแหล่งอาหาร โดยล่อแมลงมากินน้ำหวาน บริเวณขอบกระเปาะและฝาปิด ซึ่งอยู่ที่ปลายใบ เราจึงเรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์ และแนวการตั้งคำถามจากตัวอย่างก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะต้องกำหนดสิ่งที่ต้องการถาม อาจขีดเส้นใต้ข้อความนั้น เช่น หัวข้อเรื่อง ลักษณะ ประเภท ภูมิประเทศ และแหล่งอาหาร เป็นต้น
เราควรที่จะตั้งคำถามยังไงบ้างคะ
เอ ขอพ่อคิดก่อนนะ ก็อย่างเช่น ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีสีอะไรบ้าง ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นในที่ใด ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหาอาหารอย่างไร เพราะเหตุใด เรามาดูวิธีการตอบคำถามต่อเลยนะครับ
รู้จักกับการตั้งคำถามไปแล้ว แล้วการตอบคำถามล่ะคะพ่อ
วิธีการตอบคำถามที่ถูกต้องก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะต้องอ่านคำถามให้เข้าใจว่าถามเรื่องอะไรมีกี่ประเด็น ต่อมาคือตอบให้ตรงกับประเด็นที่ถามไม่อ้อมค้อมวกวนหรือตอบยาวเกินไป สุดท้ายเราจะต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายเรียบเรียงด้วยภาษาของตนเองไม่ใช้คำศัพท์หรือคำภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นจ้า การตอบคำถามจากตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือ ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงส่วนใหญ่มีสีแดงทั้งสีแดงสดและสีแดงเข้ม บางชนิดมีสีแดงเหลือบเขียว ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นตามที่ลุ่มในเขตร้อนชื้น สาเหตุที่เรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์เพราะกินแมลงเป็นอาหารด้วยการล่อมาเกาะขอบใบ พ่อจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะจ๊ะ ถ้าถามว่าใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีสีอะไรบ้างก็ต้องตอบว่าใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงส่วนใหญ่มีสีแดงทั้งสีแดงสดและสีแดงเข้มบางชนิดมีสีแดงเหลือบเขียว ถ้าถามว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นในที่ใด ก็ต้องตอบว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นตามที่ลุ่มในเขตร้อนชื้น ถ้าถามว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหาอาหารอย่างไรเพราะเหตุใด ก็ต้องตอบว่าสาเหตุที่เรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์เพราะกินแมลงเป็นอาหารด้วยการล่อมาเกาะขอบใบ เอาละลูก คราวนี้ก็รู้แล้วนะว่าการตั้งคำถามและการตอบคำถามที่ถูกต้องเป็นอย่างไร
ค่ะพ่อ ปุ๊กจะนำสิ่งที่พ่อสอนในวันนี้ไปทำตามค่ะ
ดีมากจ้ะลูก เป็นยังไงบ้างครับน้องๆคราวนี้ก็รู้กันแล้วนะครับว่าการตั้งคำถามและการตอบคำถามที่ถูกต้องเป็นอย่างไร แล้วก็อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ